สวัสดีครับวันนี้มารีวิววิธีการติดตั้งโช้คหลังของ YSS นะครับใส่กับ CB650R นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้ง ก่อนอื่นให้ลูกค้าถอดชิ้นงานตัวแฟริ่งข้างออกก่อนครับ จะเจอน็อตหกเหลี่ยมอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปขันเบอร์ 17 อยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ถอดบังโคลนหลังออกนะครับ ทำการถอดตัว โช้คออกนะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมสินค้าใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราทำการถอดออกมาเรียบร้อยนะครับของเดิม เดี๋ยวเรามาใส่ของแต่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะมี rebound แล้วก็ปรับที่สปริงได้ โหลดแล้วก็ยกขึ้นได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะ แต่ถ้ามาตรฐานแนะนำไม่ต้องยกนะครับ เพราะว่าเกลียวจะเหลือน้อย เดี๋ยวเราทำการใส่เข้าไปครับ ตอนนี้เราทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เหลือประกอบชิ้นส่วนอื่นๆเข้าไปในตัวรถนะครับ